สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดีย วันนี้เมนูขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ ไปดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยค่ะ กะทิกระป๋อง เส้นขนมจีนอบแห้ง ต่อมาไปดูวัตถุดิบต่อไปเลยค่ะ ผงปรุงรสไก่ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำตาลปี๊บ ต่อมานะคะ อกไก่ สะโพกไก่ ปีกไก่บน ตับไก่ มะเขือเปราะ มะเขือไข่เต่า ผักสำหรับแหนม สตอ ถั่วพลู พริกชี้ฟ้าแดงไว้โรยหน้า ใบโหระพา ใบแมงลัก ถั่วฝักยาว ถั่วงอก พริกแกงเขียวหวาน ส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดมีเท่านี้เริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ โบจะนำไก่ทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โบจะนำไก่ทั้งหมดมาหั่นค่ะ โบจะไม่ทานข้อไก่นะคะ โบหั่นทิ้งค่ะ หลายคนชอบแต่โบไม่ชอบทานนะคะ ส่วนตัวโบจะชอบทานเนื้อไก่ที่ติดกับกระดูกนะคะ แต่พ่อน้องอารยาจะทานอกไก่ค่ะ ดังนั้น 1 หม้อนะคะ จึงมีเนื้อหลากหลายชนิดค่ะ มานำหม้อนะคะ และน้ำมันพืชขึ้นตั้งเตาค่ะ โบจะนำพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดค่ะ ผัดจนพริกแกงเขียวหวานกระจายตัวดีนะคะ หลังจากนั้นโบจะนำกะทิกระป๋องนะคะ ตามลงมาผัดต่อค่ะ ผัดให้จนพริกแกงเขียวหวานนะคะ ให้เข้ากับกะทิ แล้วหลังจากนั้นนะคะ โบจะนำไก่ลงมาเลยค่ะ หลังจากนั้นโบจะผัดให้เข้ากับพริกแกง และเติมน้ำลงไปค่ะ หลังจากเติมน้ำได้ปริมาณที่เหมาะสม โบจะปิดฝาและรอเดือดอีกรอบค่ะ หลังจากนั้นโบจะเริ่มปรุงรสชาติเลยนะคะ โบจะปรุงให้ออกรสเค็ม รสหวานนะคะ ปะแล่มปะแล่ม พักส่วนนั้นไว้ก่อนนะคะ โบจะมาต้มตัวตับไก่ค่ะ หม้อใส่น้ำขึ้นตั้งเตา ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ทำความสะอาดตับไก่ให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วก็นำตับไก่ลงไปต้มเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โบจะมาล้างผักทั้งหมดนะคะ ให้สะอาด ล้างให้สะอาดนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวนำผักทั้งหมดมาหั่นค่ะ หั่นผักแหนมทั้งหมดนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นโบจะมาหั่นมะเขือนะคะ หั่นมะเขือเสร็จแล้วนะคะ เรานำไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มะเขือดำ เด็ดใบโหระพาเตรียมตัวไว้เลยค่ะ ขั้นตอนการเตรียมผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โบจะนำหม้อนะคะไปใส่น้ำเพื่อที่จะต้มขนมจีนอบแห้งค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดนะคะ เราก็นำขนมจีนอบแห้งลงไปต้มได้เลยค่ะ หลังจากสุกแล้วนะคะ เราก็นำขนมจีนมาล้างในน้ำสะอาดค่ะ เพื่อที่จะทำการจับจีบขนมจีนนะคะ ชอบจับจีบแบบไหนเอาตามสะดวกเลยนะคะ ไม่ตายตัวนะ หลังจากจับจีบใส่ตะกร้านะคะ เรียบร้อย โบก็จะพักส่วนตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปดูตัวแกงเขียวหวานค่ะ ขนมจีนอบแห้งแบบนี้นะคะ เป็นของ import มาจากเวียดนามค่ะ ราคาสบายกระเป๋าค่ะ โบชอบ ต่อมานะคะ โบจะนำตับไก่ค่ะ ลงไปต้มพร้อมกับไก่ที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ หลังจากน้ำเดือดนะคะ โบจะนำมะเขือเปราะและมะเขือไข่เต่าลงไปนะคะ ในขณะที่น้ำเดือด หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงและใบโหระพาค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ของครัวแม่ศรีเหลี่ยม จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ชอบผักอะไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องตามโบก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เพื่อนๆ แกงเขียวหวานหม้อนี้ทานกันทั้งบ้านค่ะ ยกเว้นน้องอารยาค่ะ มาค่ะ ทานแกงเขียวหวานกัน ท้ายคลิปนี้โบต้องขอขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่โบทำขึ้นมานี้นะคะ โบเป็นคนที่ชอบทานขนมจีนแกงเขียวหวานมากๆเลยแหละค่ะ หรือว่าจะขนมจีนน้ำยาอะไรก็ได้ ชอบทานที่สุดเลยแหละค่ะ พวกเมนูเส้นๆแบบนี้ เอาละค่ะ โบขอตัวทานขนมจีนแกงเขียวหวานก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Enjoy นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ